สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel นะครับสำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ เป็นข่าวดีๆ อีกข่าวหนึ่งนะครับ เมื่อสำนักข่าว Bloomberg ได้จัดอันดับให้ไทยเป็นประเทศ Emerging Market ที่จะมีเศรษฐกิจแข็งแกร่งที่สุดในโลกในปีหน้ารวมถึงข่าวการไฟฟ้านครหลวงนะครับ มอบเครื่องอัดประจุไฟฟ้าในโครงการศึกษาวิจัย MEA EV Smart Charging System นะครับ ก็นับเป็นอีกโครงการหนึ่งที่ทำให้เกิดความคึกคักของวงการ EV ไทย แล้วเราก็จะปิดท้ายด้วยข่าวคราวความคืบหน้าของโครงการ EEC นะครับ เป็นเรื่องราวของการผลักดันอุตสาหกรรมหุ่นยนต์และออโตเมชันรายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ สำนักข่าว Bloomberg ได้จัดอันดับให้ประเทศไทยเป็นประเทศ Emerging Market ที่จะมีเศรษฐกิจแข็งแกร่งที่สุดในโลกในปีหน้านะครับ ซึ่งการจัดอันดับดังกล่าวได้แซงหน้ารัสเซียเกาหลีใต้ ไต้หวัน มาเลเซียนะครับ และทุกประเทศกำลังพัฒนาอื่นๆในโลก โดยอันดับที่ทาง Bloomberg ได้จัดนะครับ อันดับ 1 ได้แก่ประเทศไทย อันดับ 2 รัสเซีย อันดับ 3 เกาหลีใต้ อันดับที่ 4 ไต้หวัน อันดับที่ 5 มาเลเซีย อันดับที่ 6 ฮังการี ส่วนอันดับที่ 7 มี 3 ประเทศนะครับ เป็นอันดับร่วมได้แก่ประเทศชิลี แอฟริกาใต้ และตุรกี และอันดับที่ 8 เป็นประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งการสำรวจของ Bloomberg ดังกล่าวนะครับทำขึ้นในตลาด 17 ประเทศที่กำลังพัฒนาในปี 2021 นะครับ โดยพิจารณาจาก 11 ตัวชี้วัดด้านประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจและการเงิน ซึ่งประเทศไทยอยู่ในอันดับต้นๆ เนื่องจากมีทุนสำรองที่มั่นคงและมีศักยภาพสูงในการไหลเข้าของการลงทุนในต่างประเทศ ในขณะที่ประเทศรัสเซียได้คะแนนอันดับ 2 นะครับ เนื่องจากมีฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่งส่วนดัชนีที่ทาง Bloomberg นำมาชี้วัดนะครับ ก็ได้แก่มาตรการล็อกดาวน์นะครับ แล้วก็มีตัวเลขการคาดการณ์ของ GDP ดุลบัญชีเงินสะพัด ดุลงบประมาณ รวมถึงหนี้สาธารณะนะครับ ซึ่งของไทยมีสัดส่วนอยู่ที่ 41% และนอกจากนี้นะครับยังมีปัจจัยอื่นๆ อย่างเช่น ทุนสำรองระหว่างประเทศ ฐานะการลงทุนระหว่างประเทศ อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตรา และอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงเป็นต้น เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับ ทางการไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA มอบเครื่องอัดประจุไฟฟ้าในโครงการศึกษาวิจัย MEA EV Smart Charging System เพื่อเดินหน้าขับเคลื่อนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมานะครับ นายกีรพัฒน์ เจียมเศรษฐ์ผู้ว่าการไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA เป็นประธานในพิธีส่งมอบเครื่องอัดประจุไฟฟ้า ในโครงการศึกษาวิจัย MEA EV Smart Charging System ให้แก่ผู้ผ่านการคัดเลือกในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ เพื่อส่งเสริมการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมต่อยอดให้บริการสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า และสร้างเครือข่ายพันธมิตร ในการดำเนินธุรกิจสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า ณ ห้องออดิทอเรียมอาคารวัฒนวิภาสการไฟฟ้านครหลวงสำนักงานใหญ่คลองเตย ซึ่งทางผู้ว่าการของการไฟฟ้านครหลวงได้กล่าวนะครับว่าการร่วมมือในครั้งนี้ทาง MEA ได้ส่งมอบเครื่องอัดประจุไฟฟ้าขนาด 22 กิโลวัตต์จำนวน 50 เครื่อง ฟรี และรับประกันการบำรุงรักษาเป็นระยะเวลา 2 ปีให้แก่ผู้ผ่านการคัดเลือก เข้าร่วมโครงการศึกษาวิจัย MEA EV Smart Charging System ซึ่งประกอบไปด้วยหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ พร้อมกันนั้นนะครับจะได้เชื่อมต่อแพลตฟอร์มระบบบริหารจัดการเครื่องอัดประจุไฟฟ้าอัจฉริยะ วิเคราะห์ข้อมูลการชาร์จ และเชื่อมต่อกับ MEA EV Application เพื่อรองรับการใช้งานและอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าอย่างครบวงจร อีกทั้งยังเพื่อส่งเสริมให้เกิดการจัดตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้าแบบสาธารณะ และพัฒนาระบบบริหารการจัดการเครื่องอัดประจุไฟฟ้า โดยทางการไฟฟ้านครหลวงนะครับจะวิเคราะห์ข้อมูลพฤติกรรมการใช้งานเครื่องอัดประจุไฟฟ้ารวมถึงการวิจัยและพัฒนาใช้งานยานยนต์ไฟฟ้า ขับเคลื่อนตามแผนงานด้านพลังงานของรัฐบาลในการส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศไทย และพลังงานทดแทนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งทางการไฟฟ้านครหลวงนะครับในฐานะหน่วยงานที่ขับเคลื่อนพลังงานเพื่อวิถีชีวิตของเมืองมหานคร ได้ดำเนินนโยบายในด้านยานยนต์ไฟฟ้ามาอย่างต่อเนื่อง มีการศึกษาวิจัยใช้งานยานยนต์ไฟฟ้า จากการนำมาใช้งานจริงของพนักงานในโครงการ MEA EV Sharing จำนวน 47 คันและโครงการพัฒนารถโดยสารประจำทางใช้แล้วขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพเป็นรถโดยสารไฟฟ้า เพื่อพัฒนาขีดความสามารถของผู้ประกอบการไทย การวิจัยและพัฒนาใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าภายในองค์กร พร้อมขับเคลื่อนนโยบายด้านพลังงานของรัฐบาลในการเปลี่ยนรถโดยสารสาธารณะ เป็นรถพลังงานไฟฟ้า และนอกจากนี้นะครับยังช่วยลดมลพิษทางอากาศและฝุ่น PM 2.5 และเพิ่มโอกาสการเข้าถึงของผู้ใช้งานทุกภาคส่วน ในการเตรียมความพร้อมรองรับการใช้รถยนต์ไฟฟ้าที่จะมาทดแทนรถยนต์น้ำมันต่อไปในอนาคตตลอดจนการติดตั้งและพัฒนาสถานีอัดประจุไฟฟ้าของการไฟฟ้านครหลวง โดยปัจจุบันนะครับมีการติดตั้งแล้วทั้งสิ้น 14 แห่งประกอบไปด้วย ที่ทำการการไฟฟ้านครหลวงเขตต่างๆ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะและที่บริเวณ 7-Eleven ทั้ง 2 สาขา ครอบคลุมทั้งพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรีและสมุทรปราการ และนอกจากนี้ทางการไฟฟ้านครหลวงพร้อมให้บริการติดตั้งเครื่องอัดประจุไฟฟ้าสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าให้แก่ผู้ที่สนใจอีกด้วย ทางผู้ว่าการไฟฟ้านครหลวงยังได้กล่าวต่ออีกนะครับว่านอกจากนี้ทางการไฟฟ้านครหลวงได้จัดทำ MEA EV Application เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ใช้ยานยนต์ไฟฟ้ามากยิ่งขึ้น และสามารถใช้งานสถานีชาร์จได้ทั่วประเทศที่ลงทะเบียนกับสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทย ด้วยฟังก์ชันเด่นสั่งจองหัวชาร์จแบบเรียลไทม์มีระบบนำทางไปสถานีชาร์จบนแผนที่นะครับ สามารถสั่งหยุดสั่งเริ่มการชาร์จ พร้อมทั้งแสดงข้อมูลการชาร์จ ตรวจสอบประวัติการชาร์จได้ ซึ่งสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลการใช้บริการได้ที่ศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ไฟฟ้าการไฟฟ้านครหลวงนะครับ หรือที่ call center 1130เรามาปิดท้ายกันที่โครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC นะครับ เป็นความคืบหน้าของความร่วมมือระหว่าง EEC กับ JETRO ซึ่งจะเตรียมออกแคมเปญใหญ่ผลักดันการลงทุนอุตสาหกรรมหุ่นยนต์และออโตเมชันในประเทศไทย เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมานะครับ สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือสกพอ.และองค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศของญี่ปุ่นหรือ JETRO จัดงานสัมมนา JETRO Robot Automation Seminar โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการลงทุนอุตสาหกรรมหุ่นยนต์และออโตเมชันขึ้นในประเทศไทย โดยดร.คณิตแสงสุพรรณเลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกนะครับได้กล่าวว่า อุตสาหกรรมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติถือเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมเป้าหมายที่ทาง EEC ต้องการผลักดันถือเป็นเครื่องมือสำคัญในการยกระดับศักยภาพการแข่งขันของผู้ประกอบการไทยในเวทีระดับโลก หลังจากนี้จำนวนหุ่นยนต์ต่อจำนวนแรงงานของประเทศไทยมีโอกาสที่จะขยายตัวเพิ่มขึ้น โดยอุตสาหกรรมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติจะมีความสำคัญอย่างมากในอนาคต จึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่างานสัมมนาในครั้งนี้จะช่วยให้ผู้ประกอบการไทยเล็งเห็นถึงความสำคัญของการนำหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติมาใช้ในภาคส่วนต่างๆ และจะช่วยผลักดันให้เกิดการนำมาใช้งานจริงมากขึ้น ดร.คณิตยังได้กล่าวต่ออีกนะครับว่างานสัมมนาในครั้งนี้นับว่ามีประโยชน์อย่างยิ่งที่ทำให้ได้พบปะกับบริษัทผู้ผลิตชั้นนำของญี่ปุ่นที่มีส่วนช่วยในการผลักดันอุตสาหกรรมการผลิตในไทย และนอกจากนี้ยังได้เรียนรู้จากประสบการณ์และความพยายามในการนำเทคโนโลยีหุ่นยนต์และออโตเมชันมาใช้จริงของแต่ละบริษัทอย่างละเอียด อุตสาหกรรมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติจะมีความสำคัญอย่างยิ่งในการยกระดับศักยภาพการแข่งขันของผู้ประกอบการไทยในอนาคต ทั้งช่วยในการเพิ่มคุณภาพของสินค้า ลดต้นทุนการผลิต เพิ่มประสิทธิภาพของการผลิตที่ซับซ้อนขึ้น รวมไปถึงนโยบายจากภาครัฐที่จะผลักดันให้เกิดโรงงานอัจฉริยะหรือ Smart Factory ซึ่งจะสร้างให้เกิดความเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดในอุตสาหกรรมการผลิตของไทยอย่างแน่นอน ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามความคืบหน้าของโครงการต่างๆ ได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆทาง UpFuture ในคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณมากครับ